สวัสดีครับเพื่อนๆ Hello again, all together. Uh, now we are on the way to Interlaken. Interlaken is a very popular place for tourists. In the summer, most Asian people, but now because COVID, it's all closed. This lake you see here is the Lake of Thun. In you turn on the left-hand side, you can see Thun. This is a city. Yes, this is Thun on the left-hand side, and on the right-hand side you can see the skyline from Interlaken.
ตอนนี้เราก็มาอยู่อินเตอร์ล็อกเคนแล้วนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึกเงียบเหงามาก ไม่ไม่ค่อยมี tourist ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ ปกติแถวเนี้ย นักท่องเที่ยวจีนหรือว่าคนไทยอ่ะจะเยอะค่ะ ตรงนี้เขาจะโดดร่มกัน อันนี้ก็เป็นร้านโรเล็กนะคะ อันนั้นก็เป็นโรงแรมหกดาว โรงแรมยุงเฟา วิกตอเรียยุงเฟา นี่เป็นร้านฮุตเตอร์ นี่ก็ปิดตัวลงค่ะ โควิดทำพิษทุกอย่าง นี่ค่ะ ปกติถนนสายนี้นะคะ คนจะเยอะ นักท่องเที่ยวจะเยอะ แต่ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ นี่ก็เป็นคาสิโนนะคะ คาสิโนในอินเตอร์ล็อกเคน ตอนนี้ก็มีแต่ความว่างเปล่า แต่เราจะกลับมาดูอีกทีหนึ่งช่วงซัมเมอร์ ช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนคนจะเยอะหน่อยค่ะ ตอนนั้นทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นละ สำหรับนักท่องเที่ยวคนไทยนะคะ อยากรู้ว่าช่วงที่ว่าโควิดระบาดเป็นยังไง ดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ความเงียบเหงา
Even in the rich Switzerland, all dead. We have money, but no place for spend. <laughs> So sad.
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เบียนส์นะคะ อันนี้ก็เป็นทะเลสาบทูนาเซนะคะ น้ำก็จะเริ่มเป็นสีเขียวแล้วค่ะ นี้เส้นทางเราจะไปเบียนส์นะคะ อันนี้ก็มีหมู่บ้านชาเล่ ข้างๆก็จะเป็นทะเลสาบทูนาเซนะคะ อันนี้เป็นทะเลสาบเบียนส์นะคะ เบียนเซ น้ำจะเป็นสีเขียวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆน้ำที่นี่จะเย็นมากนะคะ ตอนนี้ลบอยู่ประมาณสามองศา
Here you see again, house by house, chalet to chalet. We are in Brienz. Here is a wood crafting school for woodworking by hand. On the right hand side you can see the Lake of Brienz, Brienzersee.
ก็มาอีกเมืองนึงนะคะ แต่ทะเลสาบก็ยังเป็นเบียนเบียนเซ อันนี้เขาเรียกว่าเมืองอิเซวัลด์อากาศที่นี่ตอนนี้ก็อยู่ลบสององศานะคะ แต่ว่าก็ยังมีคนลงไปแช่น้ำค่ะ อันนี้เป็นเรือแช่น้ำอุ่นนะคะ บรรยากาศตอนนี้เหมือนเราอยู่ในนิยายเลยค่ะ ดูสิคะ สวยมาก